Sons of Behemat พวกเขาคือเหล่าบุตรแห่ง World Titan เหล่า Gargant ที่ต้องการจะรวมกันเป็นหนึ่งภายหลังการตายของ Behemat และเข้าร่วมสงครามภายใต้มหาพันธมิตรแห่งการทำลายล้าง Grand Alliance Destruction ตำนานกล่าวไว้ว่าเยมน็อก The First Titan คือยักษ์ตนแรกที่รู้ตัวตนขึ้นมาบน Mortal Realm เยมน็อกเป็นยักษ์ที่มีอารมณ์ร้อนและอิทธิฤทธิ์มาก จนสามารถใช้กระบองในมือแยกแผ่นดิน ท้องฟ้าและท้องทะเลให้แยกออกจากกันได้ จากนั้นเยมน็อกก็ได้กินดาวหางเข้าไป ก่อนจะสำรอกออกมาเพื่อสร้างมหาสมุทรแห่งแรกบน Mortal Realm จากนั้น The First Titan ก็นอนลงกับพื้น เพื่อแบ่งแต่ละ Realms ออกจากกันด้วยน้ำหนักตัวของตนเอง ก่อนที่เยมน็อกจะนอนหลับอยู่ตรงนั้น น้ำลายที่ไหลออกมาจากปากของยักษ์ตนแรกก่อกำเนิดเป็นสายธารและแม่น้ำมากมาย และเสียงกรนของเยมน็อกก็ได้กลายเป็นเสียงฟ้าร้องและฟ้าผ่า ในขณะที่เยมน็อกกำลังนอนหลับอยู่ บางสิ่งบางอย่างก็ได้เติบโตขึ้นภายในร่างกายของเขา กำเนิดเป็น Gargant สามพี่น้อง เบฮิแมต กอดและอามากอแรตทั้งสามต้องการหนีออกจากท้องของเยมน็อก จึงวางแผนหลบหนีในตอนที่เยมน็อกกำลังกลืนกินแสงแห่งดวงจันทร์ และเมื่อเยมน็อกเริ่มกลืนกินแสงแห่งดวงจันทร์เข้าไปเพื่อแก้กระหายทำให้กอกและอามากอแรกพยายามโจมตีลิ้นของเยมน็อกเพื่อพยายามหลบหนี แต่ตอนนั้นก็เป็นข้อผิดพลาดทำให้ทั้งสองถูกกลืนกินเข้าไปตลอดกาล และเบฮิแมตเป็นเพียงยักษ์ตนเดียวที่สามารถหนีรอดออกมาได้ โดยการทุบเขี้ยวของผู้เป็นพ่อเพื่อหนีออกมา และเศษเขี้ยวของเยมน็อกที่กระเด็นออกมาจากการหลบหนีก็ได้กลายเป็นภูเขาลูกแรกบน Mortal Realm ภายหลังที่เบฮิแมตหนีรอดออกมาได้ เขาก็เดินทางไปทั่ว Mortal Realm และในช่วงเวลานั้นทำให้เบฮิแมตได้พบกับสองเทพแฝดกอกค่ามอกคาทำให้เบฮิแมตถูกท้าทายจากเทพแฝดอยู่หลายครั้ง และทั้งสองต่างผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ และในช่วงเวลาของเบฮิแมตบน Mortal Realm ทำให้เขาพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย เช่น การไปเดินสะดุดจนทำให้เมืองอาลิเซียของพวกเอลฟ์ถูกทำลาย จนกลายเป็นเหตุให้ในยุคหลัง พวกเอลฟ์จึงลงไปสร้างเมืองใต้น้ำเพื่อป้องกันถูกเบฮิแมตทำลายเมืองของพวกเขา นอกจากเรื่องนั้นแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆ ที่เบฮิแมตได้ทำเอาไว้บน Mortal Realm ตามแต่ละภพ และงานสุดท้ายที่เขาต้องได้รับ คือการปะทะกับ God King Sigmar ที่ได้เดินทางมาถึงที่ Mortal Realm และสามารถเอาชนะเยมน็อกลงได้ เบฮิแมตสวมเกราะและกล่าวท้าทาย God King Sigmar ด้วยเสียงอันดังกึกก้อง จนแม้แต่ผืนป่ายังต้องสั่นสะเทือนราวกับพายุเข้า ทันใดนั้น God King Sigmar จึงได้เข้าต่อสู้กับเบฮิแมตอย่างดุเดือด จนภูเขาถูกทำลายไปหลายลูก และในช่วงปลายของการต่อสู้ God King Sigmar สามารถใช้ค้อนคู่กายเกามาราชเอาชนะเบฮิแมตลงได้สำเร็จ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงมือฆ่ายักษ์ตนนี้ แต่เบฮิแมตก็บาดเจ็บสาหัสและทรุดลงกับพื้น ในตอนนั้น Behemat ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี จึงจับสัตว์ในบริเวณนั้นมากิน และนั่นก็ทำให้เขาเกิดอาเจียนออกมา ก่อกำเนิดเป็นเหล่า Gargant ที่เรียกตัวเองว่า Sons of Behemat จำนวนมาก ก่อนที่ Behemat จะทนบาดแผลไม่ไหวและตายไปในที่สุด และในปัจจุบันเรื่องราวเหล่านั้นก็ผ่านพ้นมานับหลายชั่วอายุคน เหล่า Gargant ในปัจจุบันเริ่มกลับมารวมตัวกันอีกครั้งภายใต้ชื่อ Sons of Behemat ซึ่งทำให้เผ่าพันธุ์ต่างๆทั่ว Mortal Realm ต่างหวาดกลัวเหล่ายักษ์พวกนี้ แม้ว่าเจ้าพวกนี้จะไม่ค่อยมีสมองมากนัก แต่เรื่องพละกำลังและขนาดของร่างกายนั้น มนุษย์และเผ่าพันธุ์อื่นๆ ไม่อาจจะต่อกรได้เลย เมื่อเหล่า Son of Behemat รวมตัวกัน พวกมันจะถูกเรียกว่า Stops ซึ่งจะมีสมาชิก Gargant ประมาณ 24-30 ตัว ซึ่งก็จะมีระบบสังคมของพวกมันโดยถูกเรียกว่า Stopping Order เป็นการแบ่งระดับขั้นต่างๆของเหล่า Gargant ภายในกลุ่ม โดยจะวัดจากขนาดของเท้าของ Gargant แต่ละตัว ตัวใดมีเท้าใหญ่ก็จะยิ่งมีระดับสูง เหล่า Gargant ภายใน Stop จะแบ่งออกเป็น 3 ระดับ ได้แก่ Big Heel เป็น Gargant ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และส่วนมากจะเป็น Mega Gargant เป็นพวก Gargant ที่มีอำนาจมากที่สุดในกลุ่ม ส่วนมากพวก Big Heel มักจะมีสมองมากพอที่จะปกครอง Gargant ตนอื่นๆ หรือใช้มันสมองในการใช้ยุทธวิธีต่างๆ ในการต่อสู้กับศัตรู Under the Heel เป็น Gargant ที่มีขนาดใหญ่รองลงมา และโดยส่วนมากมักจะเป็นพวก Mega Gargant ที่พ่ายแพ้จากการประลองจนต้องหลุดลงมาอยู่ที่ระดับ 2 และโดยส่วนมากการประกาศท้าทายผู้นำกลุ่มเพื่อขึ้นปกครองกลุ่มก็มักจะมาจากเหล่า Under the Heel และเหล่า Gargant ในระดับนี้มีจำนวนมากที่สุดในกลุ่ม และระดับสุดท้าย Foot Sloggers พวกนี้คือพวก Gargant ที่มีขนาดเล็กที่สุด หรือที่เรียกว่า Man Crusher Gargant เป็นเหล่า Gargant ที่ถูกเหล่า Gargant ในระดับที่เหนือกว่ามองว่าเป็นตัวถ่วง และจะไม่ค่อยรับการสนใจเสียเท่าไหร่ นอกจากการแบ่งชนชั้นด้วยเท้าแล้ว เหล่า Gargant ยังใช้เท้าเป็นสัญลักษณ์ของพลัง เนื่องจากเวลาอยู่ในสนามรบ เหล่า Gargant มักจะใช้เท้าของพวกมันบดขยี้ร่างของศัตรูทำให้เท้ากลายเป็นสิ่งที่เหล่า Gargant มักจะโอ้อวดกันถึงพละกำลังที่ไม่อาจจะหยุดยั้งของพวกมันได้ แต่ถึงจะกล่าวว่าเท้าของตนเองนั้นทรงพลังแค่ไหน แต่เหล่า Sons of Behemat จะพยายามเลี่ยงการต่อสู้กับกองกำลัง Chaos เนื่องจากเหล่านักรบพวกนั้นชอบสวมชุดเกราะที่มีหนามแหลมทั่วร่างกาย และเวลาเหยียบลงไปที่ร่างของนักรบพวกนั้น ก็จะทำให้เท้าของ Gargant ได้รับบาดเจ็บ หนักสุดคืออาจจะเป็นแผลขนาดใหญ่ และนั่นถือเป็นหายนะของเหล่า Gargant เมื่อเท้าของพวกมันไม่สามารถใช้บดขยี้ศัตรูได้ นั่นจึงทำให้เหล่า Sons of Behemat ยุคหลัง เริ่มมีการทำรองเท้าขึ้นมา โดยใช้หนังสัตว์มาทำเป็นรองเท้าแบบหยาบๆ เพื่อป้องกันอันตรายอะไรก็ตามที่จะทำให้เท้าของพวกมันนั้นบาดเจ็บ นอกจากระดับชนชั้นภายในกลุ่มแล้ว แน่นอนว่าย่อมมีกาแกนบางตนที่เป็นผู้นำกลุ่ม และย่อมมีกาแกนตนอื่นๆ ที่ต้องการอยากจะขึ้นมานำกลุ่มแทนทำให้มักเกิดการประลองเพื่อเอาชนะผู้นำกลุ่มอยู่บ่อยครั้ง โดยจะเริ่มต้นเมื่อมีกาแกนตนอื่นในกลุ่มกล่าวท้าทายกาแกนที่เป็นผู้นำกลุ่ม และทันทีที่ผู้นำกลุ่มตอบรับคำท้าก็จะเกิดการต่อสู้กันของยักษ์สองตนเพื่อชิงตำแหน่งผู้นำกลุ่ม ซึ่งการประลองนี้มักจะจบลงด้วยที่อีกฝ่ายจะบาดเจ็บสาหัส หรือไม่ก็ตายไปเลย และเมื่ออีกฝ่ายหมดสภาพ ผู้ที่สามารถยืนอยู่ได้จะถือเป็นผู้นำของกลุ่มตนใหม่ และนี่คือเรื่องราวของ Sons of Behemat ทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary War Games หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame